โด วันนี้เราจะกินสละอินโดกัน ลูกป้อมลูกเลียว ก็จะได้ แกะสละอินโดเสร็จแล้วนะคะ นี่คือสละอินโดค่ะสละอินโด นี่คือเนื้อมัน แล้ววันนี้เราอยู่ขุนหารเราจะกินตำนานลูกชิ้น ลูกชิ้นลุงหนอมลุงหนอมก็ไปแล้วแหละ แต่ว่ายังมีคนดำเนินการต่อเนาะ ต่อยอดธุรกิจอยู่ น้ำจิ้มลุงหนอมลูกชิ้นลุงหนอมขนมครกแม่วันลา อยู่ขุนหารค่ะ หลังจากกินข้าวกับทุเรียนเสร็จเราก็กินลูกชิ้นต่อเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้วับ อืม มาค่ะกินลูกชิ้นลุงหนอม ลูกชิ้นเอ็นทอดกับกรอบ แก้เผ็ดด้วยสละอินโด แกะแล้ว อยู่เป็นเดือนนั้นเนี่ยมาจากตรัง สละอินโดเจ้า เห็นไหม โอ้ อะไรอะไรก็เกี่ยงตับ หมดตัวไปใส่บ่ได้ฝนห้ำหัว ลูกชิ้นหน้าข้าวโพดแซ่บอยู่ได้เนาะของบ้านเฮา ลูกชิ้นกะเกียงตับสลัดกะเกียงตับรอปอกมา สลัดอินโดจ้า ลูกชิ้นจะลวกปากเอาเด้อกินเป่าก่อนเด้อ ควันขโมงโฉงเฉงเลย โอ้ ลูกชิ้นกับขนมครก พูดผิดพูดถูกนี่ขนมครกนะคะ พูดละเมอไปเลย ลูกชิ้นก็ร้อน กินแล้วร้อนอร่อยดี ลูกชิ้นกับขนมครก สลัดอินโด เนื้อแน่นมาก กรอบอร่อยค่ะ ฝนช่ำเลยค่ะ ต้องกวาดน้ำฝนตลอดเลยค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
เอาเย็บเย็บมาให้ดู นี่ยังกระบวาดมันเปียก อ่าถึงแล้วนะศรีสะเกษบ้านเฮาบ้านตะอุดเป็นปะ
บอจ้าเป็นปันหัวสร้าง
เออบ้านหัวสร้างโอ้ยนี่เป็นบ้านตะอุด เอากระเทียบบ้าน อันนี้ชุดหนึ่ง สวยไหม
แป๊บนะ
สวยไหมคะต่างหูต่างหู อันนี้ชุดหนึ่ง ย่าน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 มาแม่เร็วๆจะตลาดยังได้ล่ะเนี่ย เอานี่น้ำเนี่ยเร็วขึ้นรถแล้วจ้าจ้าจ้า
อันนี้เอาใส่รถไปให้นกหนู
ของฝากหอมกระเทียม
นี่เห็นเพิ่นถือของทุกอย่างเสียมาร่วม
โอ้ตายฝนไล่เนาะ ตลาดบ้านหัวช้างสี่แยกหัวช้างแหละ ต่อไปข้างหน้าโน้นที่มีแตงเยอะๆเขาเรียกบ้านตะอุ่น เออเออเออทุเรียนภูเขาไฟ ป๋ากินอะไรป๋า กินลูกชิ้นเหรอเออกินปลาหมึกย่างเรากินทุเรียนภูเขาไฟ อุ้ยลูกกำลังกินเลยน่ะ
ระวังตก
มีแค่นี้เหรอ โอ้ยพออิ่มดอกแค่นี้ เนื้อดีอะพี่ยุทธแต่ลูกไม่ใหญ่ ทุเรียนภูเขาไฟค่ะเนี่ยกินขนาดลูกเล็กๆนะ เนี่ยเป็นเป็นแฉกเออ เนื้อดีเมื่อเช้าก็เนื้อดี เป็นเส้นเลยเห็นไหม สวยไหม อืม
อร่อยไหมครับ
ยังต่อได้แซ่บแซ่บ อืม เพลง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 แป๊บเพลง ผลไม้มาแล้ว
กินฝั่งนี้เราไปซื้อทุเรียนจากฝั่งโน้นครับ
เผาเผาหน่อไม้เผาหน่อไม้
โอ้ยไฟเหลือหน่อยๆหนึ่ง
เออ เออ
ตอนไฟแห้งๆบ่ได้ทายเว้ย
เนาะเออ เอาใส่บ่ล่ะ
บอบอบอมันเท่านี้แหละ
เออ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  แหน่มันกระบออันนี้ล่ะ เออ โอ้
โอ้นี่เด็
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสิ
บอก แป๊บเดียวเองกิมซุงเราจะรักษาหน่อไม้ไว้ทำซุป
อืม ใช่ใช่ใช่ไว้ทำซุป อันไหนก่อน
นี่ไงพอเผาเสร็จ โอ้ยตอนไฟลุกๆลืมถ่ายรูปเนาะ
อืม อืมอืมอืม
มาบ้านเพื่อน กัลยา
อืม อืม
เบิ่งแน่องุ่นองุ่น
เออไปเบิ่งองุ่นนั่นเอาเอาเสื้อผ้าออกก่อน
องุ่น โอ้แต่ไข่ตกเก็บช่วงตลาดบ่เนี่ย
ฮะ
หนูขออนุญาตกดเตอร์
มามา ออก YouTube น้ำกัน
ใส่ไปโหลดบอสสุดนอนอยู่นี่ อยู่สุดนอน เอ้า
อื
เมื่อวานข่อยก็เห็นเจ้าไทยอัน
ม
Happy Birthday น้องแวกอยู่จังไดคือได้บินมาไว้แท้
น้ำเขาเฮือน
เออ
เชิญครับ
อืม ไม่เอาลูกไปเถอะให้แม่ ให้แม่ทิ้งไปเลยฮะค่ะ
เธอ
มันมันเป็นเปรี้ยว
องุ่นพันหยังไง
เขาบอกว่าไข่อะไรไข่ปลา
ไข่ปลาโอ
นี่เด้อนี่เด้อ
้
ไข่ปลา
ติดตามแล้วดีดูได้เลย
แม่นบอกค่ะ
ไม่มันแดงถ้าแดงก็
แต่มันแดงต้องแดงเนาะต้องสุกเนาะถึงจะหวานเนาะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ได้แล้วหนึ่ง
ของไอ้เด็
เดี๋ยวของระแวง
เออ
ของไอ้เด็โทรศัพท์ไอ้เด็
นี่เด็กของเพิ่น
เอาของมึงมา
ดี
ของระแวง
แม่เฒ่า มากดติดตามให้แน่
บอก
มันต้องครบห้าร้อยคน
อ๋อ อ๋อ โอเค YouTube
แม่
หรือว่า
YouTube
แม่ว่าต้องกดอันนั้นให้น้ำเด๋
เป็นแบบไหนอะไรกดเอาข้างล่างมันออก
Subscribe
ไม่เป็นไรครับ เรียว
อ๋อโอเค นี่นี่นี่ตัดเลยตัดเลยให้แม่ติ๋มตัด
เอ อ เอ้ยเพื่อนปลูกเราเก็บเว้ย นี่แหละเขาเรียกว่าไม่ได้เก็บคนเก็บไม่ได้ปลูก
ๆ ของใคร ของคอย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โห
ยังยัง
เอาอันอันเอาเอา
รอรับค่ะรอรับค่ะ
เอา
เข้าไป
รอรับ
อันดี
ได้เลยครับเข้าไปได้เลย
อยู่นี่รอรับนี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อน โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์โชว์โอ้โห
โอ้โหมามา โอ้ยอันเอาไว้โซ่คนเนี่ยเป็นหยังเอาอันอันอัน
เอาเลยตามสบาย
ข้ามเมาเลย
เนาะ
ตามสบายตามสบาย
โอ้บ่ได้เอาอันลวดโยง
โอ้สวยมากว้าวได้ได้ได้ใช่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 
เอา
เข้าไปได้เลยครับ
อือหือ
โอ้ยย่านมันบางเด้ไปเอาหมองอื่นบ่ได้บ่ เอาไว้ให้ผู้อื่นเบิ่งแน่
มาเอาตรงสุกๆมาเอาตรงสุกๆไม่เปรี้ยว
ต้องเปรี้ยวสิไปกินพริกเกลืออืม
บอก อ๋อ
อืมอืมอืมตึงตึงตึงให้จับแน่
อืม
โอ้ตาข่อย
อืมระวังด้วย
ว้า
อืมว้าว
ย พอละพอละแบ่งคนอื่น
เออนั่นแหละ ขึ้นเลย
เฮ้ยไอ้ น้องหลายกิโลเด้
ขึ้นไง อืมตาดาวจับตาดาวจับ
เฉพาะไขมันนี่ก็เป็นร้อยโลอยู่เด้
อ้าว
จะไปเริ่มโอ้ งามแห้งเนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอ
อืม้
รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
รวยรวย
เอาเริ่มวิดีโอเลย
องุ่นครับ
องุ่นจากบ้านกันทอม สวนแม่กัลยา
ขอบคุณค่ะ
ท่านจะไปกินพริกเกลือเนี่ยเอาไปตั้ง
เออ